จริงๆนะเห็นนาวินคนแถวนี้ยังไม่ได้ซื้อเยอะอย่างนั้นเลย ที่นาวินขายน่ะ เออ ก็ไปดูน้องอะไรนะ น้องวีตลาดที่น้องวีพาไปดูน่ะ เป็นตลาดที่ว่าใหญ่เนาะ เป็น เป็นตลาดใน ในกรุงเทพเนาะ มันจะใหญ่ แล้วก็ดูแบบ มี มีเป็นระเบียบไง นั่นแหละ มีเป็นระเบียบ ครับผม ตามสบายน้องนาวิน ตามสบายนะครับ มีอะไรก็ไปทำเลย กับข้าวกับปลา หาอะไรก็ว่ากันไป ยายชมกินข้าวละบอ สวัสดีค่ะน้องๆทุกท่าน จ้ายายชมไม่ต้องพิมพ์เยอะก็ได้จ้ายายชมรู้ว่ายายชมอยู่ <laughs> ไม่มีเพื่อนคุยหรอกยายชม เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนคุยก่อนค่อยมาก็ได้ ผมก็ขึ้นไม่นานหรอก ดูสถานการณ์ก่อน ถ้ามีความจำเป็นต้องลงก็ต้องลง ฝั่งข้างหน้าก็ไปไม่ได้ เด็กเต็มนั่น ไม่ใช่ใครอื่นหรอก ลูกหลานเรานี่แหละ มันไปไม่ได้หรอกข้างหน้าน่ะ เราต้องแอบมาข้างหลังอย่างเดียว ขนาดมาข้างหลังยังจะวิ่งตามบอกไม่ให้ตาม <laughs> นางชอบ นางชอบมากเลย ชอบอยู่หน้ากล้องชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละ หลานน้อยอ่ะ สวัสดีค่ะคุณนาวีนเนโซเซโน อืม จากคุณจอยนะคะ ของนาวินก็ยังดีดีของลูกกี้น่ะ ของลูกกี้มันใช้อะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ต้องทำใหม่หมด เดี๋ยวจะมาหาแม่วันไหนยังไม่เห็นมาหาแม่เลยเนี่ย แต่ก็ตามไปแล้วล่ะ เดี๋ยวมาก็จะได้ไอ้นั่นให้แกไง จะให้แกทำใหม่อีก ออกเที่ยว ขอบคุณนะคะ ออกเที่ยว น้องเป็นแก่ขอบคุณหลายๆเด้อ จ้า พี่ไม่เห็นคลิปเจ้าเลยนะ ออกไอ้น้องเพน เนี่ย เวลาพี่ถ่ายคลิปพี่ก็ พี่ก็เป็นคนนั่งตรงนี้นะ เออ แล้วพี่ก็เอาไว้ข้างหน้า เนี่ย มือมันไม่ค่อยไอ้นี่เลยอ่ะ มัน มือมันก็จะเนาะ ถนนหนทางแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ย เออ นั่นแหละ แต่ของน้องเพนแขนะ เขาถ่ายบนรถเนาะ เออ บนรถยนต์เนาะ ก็จะ smooth มากเลยจ้ะ อืม โอเคมากๆเลยอ่ะ อืม ภาพดูงามแบบสบายตาเลยอ่ะ เลย อันนี้ต้องตะกึกตะกักตะกึกตะกักกับสองคนพี่น้อง <laughs> เจ้าบรรยากาศดีขนาด นกอยู่บน <laughs> นกอยู่บนเก้าขามน้องจอย เนี่ยถ้ามันอยู่ตั้งหลังบ้านเสกสีไข่มืดน้อยเนาะตั้งหน้าบ้านกับไข่กล้าไปละละออนหลาย ละออนเล่นเนาะวันนี้วันหยุดเนาะ โอ้เดี๋ยวโรงเรียนหยุดเน็ตน้อยกะ หายหนาวยังครับพี่เออหายแล้วน้องเพนหายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แค่สิบยี่สิบยี่สิบองศาเอง ตอนนี้นะ เดี๋ยวบ่ายๆก็เป็นสามสิบสองสามสิบอะไรประมาณเนี้ย หายแล้วล่ะ ตอนนี้นะ แล้วก็แต่ว่าหมอกมีอยู่ เพราะว่าเช้าๆเราไปดูก็น้ำหมอก น้ำหมอกก็ต้นข้าวโพดนะเกาะเป็นนั่นแหละ เกาะอยู่ต้นข้าวโพดอยู่นั่นแหละ